ครับ
เอ่อสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน สวัสดีท่านอาจารย์
ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการดาวเด่นเลขดังทางช่องเก้า Dragon Stone อัญมณีเสริมความเฮงเติมความร่ำรวย กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยท่านอาจารย์กิตติแอสโตรดิฉันเก้าดราก้อนสโตน
ครับ ครับ
กลับมาพบกันในเรื่องราวดีๆต้อนรับปีสองห้าหกสี่เลยแล้วกันนะคะ ปีสองห้าหกสี่เนี่ย
อืม
คือจริงๆแล้วเป็นปีฉลูนะ ปีฉลูภาษาไทยคือวัว ปีฉลูภาษาไทยคือวัว ปีวัวเนี่ยก็เป็นปีที่เรียกว่า
ครับ
จริงๆแล้วเป็นวัวธาตุอะไรธาตุทองหรือธาตุดินนะ
เออเป็นซิงทิว นะ ซิงทิวซิงก็คือทองประดับทองเจรไนนะครับ ซิงทิวก็คือวัวที่เจรไนแล้ววัวทองที่เจรไนออกมาแล้วอย่างสวยงามอ่าแปลแบบนี้ก็ได้วัวทองนะครับ อ่าเป็นซิงทิว
ปีซิงชิวนะแล้วเราเล่าเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ อืมซิงทิว
ปี
ครับ
ปีหน้าเนี่ยนะปีสองห้าหกสี่เนี่ยเป็นปีวัว แล้วหลายๆท่านก็ต้องมีเรื่องราวของตามโหราศาสตร์จีนเราคือมีเรื่องของปีชงปะทะตรงนี้น่าเป็นห่วงหลายๆคนหลายๆปีนักกษัตริย์เลยปีวัวเนี่ยนะปีที่จะชงปะทะเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรือว่าโดนปะทะอย่างรุนแรงนี่ก็จะมีปีแพะ
ครับ ครับ ใช่
ปีแพะมีปีมาลงปีแพะแล้วก็มีปีมาลง
ใช่ ปีฉลูที่
ปีชาหลู
ชงตัวเอง
อ่าแล้วก็ปีจอ
ปีจอใช่ใช่
สีนักกษัตริย์นี่คือชงปะทะ ปีแพะนี่ก็ชงเต็มเต็มแล้วนะ
ครับ
แล้วปีรวมชงก็มีปีมาลงปีจอแล้วก็ปีชาหลูนั่นแหละที่รวมชง
อ่า ครับก็คือคักเฮงผัวนะปีคักก็ปีฉลูคักตัวเองนะ
ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
อ่าปีเฮง จ้ะ
ในเรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่ใช่
เรื่องของธุรกิจการงานการเงิน
ครับ
รวมทั้งครอบครัว
ครับ
ติดที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เรื่องสุขภาพนะแล้วก็เศรษฐกิจธุรกิจตรงนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับ
สัตว์จีนก็ตามหลักโหราศาสตร์จีนแล้วพอเปลี่ยนปีมาเนี่ยนะเปลี่ยนปีมาแล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์หลังวันที่สี่หลังวันที่สี่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นปีนักกษัตริย์จีน ก็อาจารย์อยากแนะนำนะแนะนำให้
ใช่ครับถูกต้องครับ
หลายๆท่านที่มีปัญหานะชงปะทะกับองค์ไท้ส่วยเอียเนี่ย เดินทางไปสักการะองค์ไท้ส่วยเอียเพื่อขอพรขอความเมตตาจากองค์ท่านองค์ไท้ส่วยเอียเนี่ยมีจริงๆแล้วมีทั้งหมดหกสิบพระองค์
ครับ
ในหกสิบพระองค์เนี่ยท่านจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อดูแลดวงชะตาให้กับลูกหลาน ในแต่ละปีก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนและพระนามในแต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปนะ
อืม
ปีสองห้าหกสี่และปีฉลูเนี่ยนะ เป็นองค์ไท้ส่วยเอี๊ยองค์ที่สามสิบแปด มีพระนามว่าไท้ส่วยเอี๊ยไท้ส่วยเอี๊ยสิ่งแชกุง
อืม
ปีที่เล่าเนี่ยองค์ที่สามสิบเจ็ด
ครับ
มีพระนามว่าโลปีไตเจียงกง
อืม
หากว่าตอนนี้นะหลายๆคนยังเดินทางไปที่ศาลเจ้าหรือว่าว่าจีนเนี่ยนะไปไปไหว้แก้ปีชงเนี่ย หน้าที่ดูแลดวงชะตายังเป็นขององค์ที่สามสิบเจ็ดอยู่นะยังยังไม่ยังไม่เปลี่ยนปีนักกษัตริย์จีนเนี่ยยังเป็นของขององค์ที่สามสิบเจ็ดอยู่
อืม
ยังเป็นองค์โลปีไต่เจียงกงดูแลอยู่ หากคนมีปีชงปีสองห้าหกสี่เนี่ยไปไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยต้องเป็นองค์ที่สามสิบแปดนะ
ครับ
ไท้ส่วยเอี๊ยสิ่งแชกุง ท่านจะเสด็จลงมาก็
อืม
ต้องเปลี่ยนปีนักกษัตริย์ไปก่อนหลังตรุษจีนนู่น อาจารย์จะแนะนำให้ไปไหว้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นช่วงหลังตรุษจีนไปเลยแล้วกันวันที่ห้าเนี่ยเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ทั้งหมด นะจะส่งเสด็จในวันวันที่ห้า
ครับ
วันที่ห้ากุมภาพันธ์ส่งเสด็จ
อืม
ปีสองห้าหกสี่วันที่สิบเอ็ดเนี่ยรับเสด็จเจ้าลงจากสวรรค์
ครับ
วันนั้นนะให้ให้ไหว้รับ ไหว้รับเจ้าลงจากสวรรค์ตอนเช้าก็ไหว้ไปก่อนแล้วก็คืนก็ไหว้ไหว้ชายสิงเอี้ยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ตีสามถึงตีห้าครับ
ก็ไหว้ได้ตามสะดวกบางคนอยากไหว้เที่ยงคืนก็ได้นะตามสะดวก
ครับ อืม
บางคนง่วงนอนก็ว่าไป
ครับ ครับ
ก็วันคืนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยไหว้ไหว้รับชายสิงเอี้ย วันที่สิบสองมันก็เป็นวันตรุษจีน วันที่สิบสองก็เป็นวันตรุษจีนแล้วก็เป็นวันธงชัยด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
ในวันนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะแนะนำนะหลายหลายท่านเนี่ยเดินทางไปที่ศาลเจ้าหรือไปวัดจีนเลยแล้วกัน ไปไหว้ชัยสิงเอี้ยตอนเช้าก็ได้
อืม
แล้วก็ไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยองค์ที่สามสิบแปด
อืม
เพื่อขอพรขอความเมตตา องค์ท่านให้คุ้มครองดวงชาตาของบุคคลที่
ครับ ครับผม
มีปีชง ปีชงก็จะมีปีแพะ
อืม
ปีฉลู
ครับ อืม
ปีมาลงปีจอ
อืม
สีนักษัตริย์นี้ที่มีปัญหาชง
ปีจอ
ต้องไหว้
ครับผม
และต้องมีคำถามตามมาว่าแล้วคนใหม่ชงไหว้ได้หรือเปล่า คนใหม่ชงก็ไหว้ได้ดวงดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
ความจริงแล้วไท้ส่วยเอี๊ยเนี่ยนะเทพเจ้าเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะสาธุชนเนี่ย
อืม
พอเปลี่ยนปีมาให้เดินทางไปสักการะ เพื่อขอความมงคลให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ธุรกิจการงานอยู่แล้วนะคนใหม่ชงก็ไหว้ได้ไหว้แล้วก็ดีดีขึ้นไป
ครับ ครับ
มีโชคมีชัยมีการค้าที่ดีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขน้ำไม่เจ็บไม่ป่วย อยากแนะนำให้ไหว้ก็คงจริงแล้วก็ไหว้อย่างนี้มา
อืม
เรียกว่าหลายพันปีนะยาวนานแล้ว
ครับ
เราคนที่มีปัญหาเนี่ยปีคักเนี่ยปีคักเนี่ยเป็นปีมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ คือปีคักเนี่ยปีปีชาหลูนะปีชงนี่ก็จริงๆแล้วเป็นปี
ครับ
เป็นปีแพทย์โดยตรงตรงนั้นชง ชงแล้วก็เจอปัญหาหลายอย่างละปีแพทย์เนี่ยนะการเงินละครอบครัวนะการเงินครอบครัวสุขภาพทุกอย่างอยู่ที่ว่าแล้วแต่ว่าดวงของแต่ละคนเป็นยังไงอะดาวในชีวิตตั้งรับอะไรอยู่นะ
ครับ อืม อืมอืม
ตรงนี้สำคัญมากว่าปีแพทย์เนี่ยนะต้องไปไหว้จริงๆเพราะว่าปะทะกับไท้ส่วยเอี๊ยโดยตรง ต้องขอความเมตตาท่าน
อืม
ปีแห่งก็จะเป็นปีมาลงนะ ปีมาลงเนี่ยก็ต้องพบเจอหลายอย่างอยู่เหมือนกันมีข้อกรรมด้วยสุขภาพก็ไม่ดีด้วยข้อกรรมก็มีหลายอย่าง
ครับ
อยากให้ไหว้ขอพรในส่วนนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็มีปีผัวปีผัวก็จะมีปีจอนะอาจารย์
อืม
ปีจอก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็จะเจ็บป่วยไม่สบายเนาะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพนะ อย่างที่บอกว่าอ่าอาจารย์ก้าวบอกว่าอ่าคนปีแพะนะอ่าก็ถ้าเป็นดวงไทยก็คือราหูเข้า นะก็คือราหูทับดวงชะตานั่นเองพอราหูทับดวงชะตาเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ทั้งเรื่องสุขภาพการเงินเนาะการงานอาชีพมันก็จะมีปัญหาเพราะโดนชงตรงนั่นเองและยิ่งคนเกิดวันศุกร์ด้วยนะราหูที่ทับนะ นักกษัตริย์ปีแพะเนี่ยมันจะเป็นกาลีทับลักษณ์พอดีนะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องความรักครอบครัวด้วยนะครับก็ต้องไปทำการพิธีแก้เคราะห์สะเดาะกรรมเนาะไปไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยะนะ ที่วัดจีนจะมีนักกษัตริย์ทั้งหกสิบ นะหกสิบปีนักกษัตริย์ที่เทพเขาคุ้มครองอยู่นะครับ ไปถามที่วัดได้เลยนะครับก็ถือว่าไปทำบุญได้ด้วยไปทำบุญด้วยขึ้นปีใหม่ด้วยนะดวงชะตาก็จะได้ นะสดใสนะ
แล้วมี
ไร้ซึ่งอุปสรรค
อ่าใช่แล้วก็จริงๆแล้วช่วยบรรเทาข้อกรรมนะการไหว้ขอพรจากองค์ไท้ส่วยเอี๊ยเนี่ยเป็นการ
ครับ
บรรเทาข้อกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตนะไปที่ศาลเจ้าหรือว่าวัดจีนเนี่ยอาจารย์จะแนะนำนิดหนึ่งนะให้ไปเขียนเทียบนะ
อืม
เขียนเทียบเทียบเป็นอย่างนี้
นะครับก็ลงชื่อลงในกระดาษแดงอืม
เขียนเทียบเนี่ย เขียนเทียบเนี่ยเพื่อรายงานองค์ไทยสวยเอีย มีรายละเอียดยังไงบ้าง
อืม
เทียบเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนอบน้อมสักการะ องค์ไทยสวยองค์ที่สามสิบแปด
อืม
องค์ที่สามสิบแปดเนี่ยไทยสวยเอียสิ่งแชกง
อืม
ก็ให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดปีนักกษัตริย์อะไรที่คุณเกิดนะ บ้านเลขที่อะไรเขียนไปที่อยู่ของคุณต่างๆนะเพื่อที่จะอธิษฐานขอพร
อืม ครับ ครับ
นะแล้วก็ขอพรต่างๆเหล่านี้ต้องเขียนเทียบด้วยนะเพื่ออะไรว่าจินแล้วก็สันเจ้าเนี่ย เขียนดวงของคุณวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ยเก็บไว้ที่สันเจ้าที่วัดจีนเลยต้องเขียนทุกคนนะที่มีดวงชงปะทะต่างๆว่าถึงเวลาผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปแล้วถึงเวลาเหมาะสมเราทางสันเจ้าหรือว่าวัดจีนเนี่ย
ครับ
จะเก็บดวงของคุณเนี่ยไว้ที่สันเจ้าตลอดปี เพื่อทำพิธีอ่ะพระเก่งพระเก่งไม่ภาษาไทยคือสวดมนต์ให้กับดวงชะตาของคุณให้คุ้มครอง
ครับ
พระจีนก็จะพระเก่งให้คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะเก็บในในที่ที่เหมาะสมเป็นมงคล
อืม
จะไม่มีการเหยียบย่ำดวงชะตาหรือรายชื่ออะไรต่างๆของคุณนะ ในศาลเจ้าก็จะเก็บไว้ให้เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะถึงเวลาก็จะทำพิธีให้
ครับ ครับ อืม
สำคัญคือส่วนนี้เดี๋ยวไปถึงศาลเจ้าแล้วก็ยกมือไหว้แล้วกลับบ้านนะไม่ไม่ได้เขียนเทียบเนี่ยก็ไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่
อืม
เขียนเทียบด้วย
ก็ยังยังทำไม่ครบยังทำไม่ครบอืมอืม
ทำไมครบ แล้วไปสักการะองค์ไทยสวยเนี่ยนะก็จะมีจริงๆเรามีตายกิกจานหนึ่งส้มมงคลแล้วกันภาษาไทยเราส้มมงคลนะ
ครับ ครับส้มมงคลสี่ผลเนาะครับ
ส้มมงคลถาดหนึ่งจานหนึ่ง
จานหนึ่งอืมจานหนึ่งแล้วแต่ครับ
จานหนึ่งแล้วมงคลแล้วกัน มีธูปเทียนมีกระดาษไหว้นะมีหนิงเตี้ยเสพสามแผ่น มีหนิงเตี้ยทั้งวัดจินก็คงจัดให้สันเจ้าก็คงจัดให้
อืม
ใช้หนิงเตี้ยเสพสามแผ่น
ครับเขาขายเป็นชุดเลยเออครับ
ชุดกระดาษไหว้ก็ไม่ชักไปไปไม่ยากละไปซื้อเอา ไม่กี่บาท สำคัญคือในส่วนของการเขียนเทียบเนี่ย
ครับ
รายงานแล้วก็ขอพรองค์ไทยสวยเอียนะให้ดีๆองค์ที่สามสิบแปด
อืม ครับ
ตอนนี้ยังยังยังขอพรไม่ได้นะยังเป็นหน้าที่องค์เก่าดูแลอยู่คือองค์ที่สามสิบเจ็ดแล้วหลังตรุษจีนไปคือวันที่สิบสองกุมภานะคุณค่อยไปขอพร
ครับ
ค่อยไปเขียนเทียบ ต้องหลังตรุษ
ครับปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนปีนักกษัตริย์ไปก่อนอาจารย์เอ่อบอกออกอากาศล่วงหน้า
ครับ
จะได้เตรียมตัว
อืม
นะ
ใช่ใช่ใช่
จะได้เตรียมตัวเดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็เอ่องานยุ่งยุ่งแล้วก็ไม่ได้บอกเดี๋ยวช่วง
ครับ ครับ
ช่วงประมาณกุมภาพันธ์นะอมวยงานยุ่ง
ครับ
เราในในศาสตร์ฝรั่งของอาหมวยนี่นะที่ศึกษามาเนี่ยคนที่มีดวงชงปะทะกับปีสองห้าหกสี่เนี่ยนะปีหน้านี่ก็เป็นปีสองศูนย์สองหนึ่ง
นะ
คนที่ชงกับ ปีแล้วปะทะกับปีมีใครบ้างมีคนเกิดวันที่หก คนเกิดวันที่หกเกิดวันที่สิบห้า เกิดวันที่ยี่สิบสี่ เกิดปีชาหลู
อืม
ปีมาแม่ ปีจอปีมาลง คนที่มีวันที่เกิดบวกเดือนเกิด บวกคศเกิดบวกบวกรวมต้องให้ได้เลขหลักเดียวเลขหกอ่ะ เลขหกเนี่ย ชงปาทะกับปีสองห้าหกสี่หรือปีสองศูนย์สองหนึ่ง อาบวยก็ทำ
ครับ
ทำอัญมณีออกมาเหมือนกันสำหรับคนที่มีความเชื่อนะ ในเรื่องของพลังอัญมณีในเรื่องของหิน
ครับ
พลังลี้ลับต่างๆมงคลอ่ะ
ครับ
ก็ทำออกมาเป็นหินแก้ปีชงแหละสำหรับคนเกิดวันที่หกเกิดวันที่สิบห้าเกิดวันที่ยี่สิบสี่ แล้วก็เกิดปีฉลูปีมาลงปีจอ ปีฉลูมาลงจอแล้วก็ปีแพะนะมีสองแบบ
อืม
มีแบบธรรมดา ก็ไม่ธรรมดา ตัวนี้รู้สึกว่า อีจะเลือกหินที่มีพลังดีที่สุดในบรรดา หินแก้ปีชงเลยนะ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นฮอกอายนะภาษาไทยเขาว่าเป็นหินตาเหี่ยว
อืม
หินตาเหี่ยวฮอกอายเนี่ยจริงๆเราเป็นหินที่ไม่มีในในประเทศนี้นะนำเข้าทั้งหมดอ่ะ หินตาเหี่ยวฮอกอายเนี่ยเป็นหินที่มีพลังงานดีที่สุดในบรรดา
ครับ
tiger eye ทั้งหมดทั้งมวล นะ
อืม
อีนำฮอกอายเนี่ยนะมามาลอยรวมกับ obsidian obsidian เนี่ย เป็นพลังที่หักเหพลังด้านลบออกจาก ดวงชะตา ออกจากคนที่คุ้มครอง ไม่ว่าคนที่สวมใส่เนี่ยเป็นใครก็แล้วแต่สวมใส่ติดตัวไว้เนี่ย เจอพลังที่ไม่ดีมากระทบเนี่ยนะดวงไม่ดีหรือดวงชงเนี่ยนะ พูดผีเปศาจหรือคนทำคุณไสยข้าวของหรือว่าเรียกว่าโดนลมเพลมพัดใช่ไหมคนไทยอ่ะ โดนผีใหม่มีญาติทำลายอย่างเนี้ยข้างถนนอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ ตัวนี้ obsidian เนี่ย แล้วก็ตัวฮอกอายเนี่ยปัดเป่าคุ้มครองนะปัดเป่าภูตผีปีศาจคุ้มครอง ให้ดวงชะตารอดพ้นจากของเหล่านั้น คนชงปาทะเนี่ยเจอหลายแบบเล่าในหนึ่งปีนะทำเอาตัวไม่รอด รักษายักษ์ด้วย นะลอยรวมกับ amethyst amethyst เนี่ยเป็นหินที่มีพลังงานในเรื่องของการบำบัดสูงที่สุดคือบำบัดความเครียดบำบัดจักระนี้ อาการปวดหัวไมเกรนต่างๆอาการความเครียดต่างๆบำบัดทั้งหมดมีพลังลี้ลับมากที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็การปกป้องคุ้มครองผู้ที่สวมใส่เนี่ยให้รอดพ้นจาก
ครับ
พลังอัปมงคลทั้งหมดทั้งมวล รวมทั้งดึงดูดในเรื่องของพลังงานที่ดีเนี่ยนะมาให้กับคนที่สวมใส่ด้วย
อืมอืมใช่
ก็เรียกว่าพลังกายดีพลังจิตดีแล้วก็ผ่านไปได้ ตัวนี้นะอามวยเนี่ยให้ให้บูชาอยู่เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรู้สึกว่าให้จริงๆไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะสำหรับคนที่
อืม
ไม่อยากจ่ายซาตังมากเศรษฐกิจใหม่ดี คนที่อยากได้ไปสวมใส่ให้ปลอดภัยไปตลอดทั้งปีสุขภาพดีด้วย โชคลาภก็พอมีการเงินก็ดีไปพลิกฟื้นหนุนดวงชะตาต่างๆคนเกิดปีชาโหล นะเกิดปีมาลง เกิดปีมาแม่เกิดปีจอคนเกิดวันที่หก
อืม
คนเกิดวันที่สิบห้าคนเกิดวันที่
อืม
ยี่สิบสี่เรานี่เป็นคนที่มีดวงชงปะทะกับปีหกสี่สองห้าหกสี่ อามวยทำจำนวนมากก็โทรด่วนเล่ากันนะตรงนี้ไม่มีค่าจะส่งรู้สึกว่าราคาถูกมากอามวยทำอ่ะ ให้คนที่เขาลำบากตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆราคาถูกกว่านี่ก็เป็นหินปลอมแล้วนะ
ครับ
ไม่มีแล้ว นายนี่ถูกที่สุดถูกที่สุดแล้วดีมากที่สุดฮอกอายอามวยไม่ค่อยทำ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้รู้สึกว่า อีทำมาแล้วเป็นไส้ใหญ่นิดนึงนะเป็นฮอกอายแล้วสักสิบสิบมิลได้ละ ตัวนี้ลอยรวมกับตะกรุดซึ่งเป็นของครูบานะอามวยศรัทธาโดยตรง
อืม ครับ
ครูบากิษณะนะ เรียกว่าใช้แก่ปีชงอะเลือกเอาสองแบบเส้นนี้จะราคาสูงนิดนึงสองพันห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ฮอกอายทั้งเส้นแล้วก็มีรอยรวมตะกรุดครูบากิษณะซึ่งทางทางอามวยเนี่ยไปร่วม ทำพิธีเบิกเนตรมา ตรงนี้เป็นของแท้นะ ตะกรุดถูกกว่านี่คงไม่ใช่ของแท้ไม่มั่นใจ ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ฮอกอายนี่แท้ทุกเม็ด หายากพลังงานดีที่สุดสำหรับหินตระกูลไทเกอร์อายทั้งหมด ก็ลองโทรสอบถามบูชาดูแล้วกัน อาจารย์พูดถึงเรื่องปีชง นิดนึงสำหรับลูกศิษย์หลายๆคน มีความเชื่อบ้างไม่มีความเชื่อบ้างแต่น่าเป็นห่วง
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ตรงกับดวงไทยแหละครับที่บอกว่าราหูเข้าภพ ราศีพฤษภนะทับคนปีแพะนะแล้วก็มฤตยูนะอยู่ราศีเมษพฤหัสเสาร์อยู่ราศีมังกรนะครับมันก็จะทำให้ ส่งผลต่อสิบสองนักกษัตริย์นั่นแหละนะ โดนกันทั่วหน้า นะแล้วคนที่ ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะอย่างที่อาจารย์ก้าวเล่าให้ฟังแล้วนะครับก็ถือว่าท่านได้ไหว้แก้ปีชงสักหน่อยหนึ่งนะครับขอพรให้เทพคุ้มครองนะครับแล้วก็มีสร้อยนะฮะ นะฮอกอายนะของอาจารย์ก้าวนะแล้วก็มีหินของครูบาอิสนะ นะเอามาใส่เพื่ออทำให้เราเนี่ยนะ โชคดีนะปลอดภัยนะแล้วก็เรื่องการเงินการงานอะไรเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องรางของขลังพวกเนี้ยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองมาให้นะครับ หรือถ้าเราไม่ไม่ไม่มั่นใจเนี่ยนะครับก็จะดูดวงกับผมก่อนก็ได้นะครับก็ส่งวันที่เกิดเดือนเกิดปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดมานะครับจะมีค่าครูประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ดูดวงเช็คดวงประจำปีกันนะ ปีหนึ่งเช็คดวงครั้งหนึ่งเพื่อหาทิศทางนะครับว่าปีหน้าจะเป็นยังไงจะไปยังไงต่อ ถ้าคนตกงานเนี่ยจะต้องทำอาชีพอะไรที่นี้จะเหมาะสมกับดวงนะถูกดวงทำอาชีพถูกดวงปีเดียวรวยครับถ้าทำอาชีพไม่ถูกดวงสิบปีก็ยังไม่รวยนะครับ ก็ถือว่าปีหนึ่งนะเช็คดวงกันสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วไปไหว้ปีชงนะบูชาของมงคลของอาจารย์ก้าวไปใส่ติดตัวพกติดตัวก็จะยิ่งเฮงเฮงร่ำรวยมีความสุขครับ โอเคครับอาจารย์นะครับ
คือ ต้องบอกว่าต้องบอกว่าตัวเครื่องรางหรือวัตถุมงคลเนี่ย เสริมเสริมนิดนึงสายนิดนึงนะ
อืม
เพราะด้วยด้วยอิทธิพลของดวงดาวบนฟ้าแล้วก็ไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
คนปีชงเนี่ยมักจะมีปัญหาค่อนข้างจะมากปีหน้าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืม อืม
เหนื่อยหนักเหมือนกันโดยความเป็นธรรมชาติของนักกษัตริย์ฉลูเนี่ย ก็เป็นปีที่อึดอดทนมากๆอยู่แล้วแหละ ไม่ได้ว่า โชคดีเท่าไหร่ไม่โชคดีเท่าไหร่ ทำฮอกอายก็ทำมาลอยรวมกับตะกรุดเนี่ยโดยส่วนตัวมุ้ยก็ใช่นะ
จ้ะ ครับ
สวมใส่ติดตัวละทั้งอเมทิสทั้งตะกรุดอะไรต่างๆนะ
อืม อืม
ตะกรุดเนี่ยจริงๆเราเป็นของครูบากิษณาเนี่ยนะจริงๆอาบวยก็มีความศรัทธาโดยตรงเพราะพุทธคุณในเรื่องของเมตตาค้าขาย เมตตาดีค้าขายดีนะติดต่อเรื่องงานเรื่องการแล้วค่อนค่อนข้างสำเร็จราบรื่นโดยส่วนตัวอีกก็มีความเชื่อนะอีกก็เลยไปดิ้นรนดิ้นรนเดินทางไปปลูกเสกมาว่าอย่างนั้นแล้วขับรถหลายชั่วโมง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ ลอยรวมกับหินที่พลังงานดีที่สุดเอามานำมาใช้เนี่ยนะเป็น หินที่ค่อนข้างหายากฮอกอายพลังงานดีที่สุดในบรรดาหินตระกูลไทยก็อายทั้งหมด
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ราคาแตกต่างกันไปลองสอบถามอีดู
ครับผมโอเคครับ
ใส่ติดตัวไว้ทั้งเสพสองเสพสามเดือนก็ให้โชคดีอะ ช่วงนี้ก็
ครับ
ใกล้เปลี่ยนปีแล้วก็เป็นห่วง ใกล้เปลี่ยนปีแล้วก็ลำบากนะต้องดูแลตัวเองเรื่องขับรถด้วยสุขภาพด้วย บางคนยังไม่เปลี่ยนปีก็เสียชีวิตไปก็มีอุบัติเหตุก็มากมายเหลือเกิน
ครับ ครับ
ตรงนี้ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
จริงครับ
ดูแลตัวเองนิดนึง
ครับจริงตามนั้นเลย ครับจริงตามนั้นเลยครับเพราะว่าศูนย์เจ็ดสามมันตั้งฉากกันอยู่แล้วเพราะศูนย์เจ็ดสามตั้งฉากกันเนี่ยนะครับ ปีปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปีแห่งอันตรายก็เคราะห์กรรมอย่างรุนแรงครับ
หนักหนาสาหัสเหมือนกันในเรื่องธุรกิจอาจารย์ต้องบอกตรงๆนะ
ก็ต้อง ครับ ใช่ใช่ครับ
ครั้งนี้ต่อให้ไม่อยากขายอมวยไม่อยากรับโทรศัพท์ขี้เกียจรับสวดมนต์อยู่อะไรก็แล้วแต่ต้องมีหน้าที่ทำนะต้องช่วยเหลือรับไปช่วยทั้งเขาช่วยทั้งเราด้วยหลายคนก็ต้องการที่พึ่ง
อืม
นะอยากได้ของดีอะไรอมวยก็ต้องขยันรับโทรศัพท์อาจารย์ก็ช่วยรับด้วยแล้วกันนะเพราะบางครั้งอมวยสวดมนต์หรือไปไหว้เจ้าเนี่ยมารับโทรศัพท์อะหลายคนยังลำบากอยู่อะ
ครับ ครับครับ ครับ
ทำตรงนี้อามา
ครับก็ติดต่ออืม
ทำตรงนี้อามวยอามวยทำน่ะเรื่องพิธีกรรมไม่ต้องเป็นห่วงแต่นี่สายเหี่ยบางครั้งขี้เกียจรับโทรศัพท์อะ หลายคนก็ได้
ก็ติดต่อมาทางที่ข้างล่างก็ได้เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างก็ติดต่อมาได้ครับ
อะไรฝากข้อความไว้ทางไลน์อ่ะวันเดือนปีเกิดอ่ะฝากไว้ทางไลน์ปีพศเกิดอะไรฝากไว้ทางไลน์ปีเกิดอ่ะเดี๋ยวอามวยอีกจัดให้เองนะ
ครับครับ อืมอืมจ้ะ
เรื่องความตั้งใจในการทำเนี่ยไม่มีตำหนินะอามวยนะแต่เรื่องรับโทรศัพท์ไม่ค่อยชอบรับหลายคนต้องจัดหาเลยนะลำบากนะ อาจารย์บอกไว้ปีหน้าลำบาก
ครับ อืมอืมจ้ะ
ฉลูเนี่ยเป็นนักกษัตริย์ที่เหนื่อยหนักจริงๆหลายๆเรื่องไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
ทำธุรกิจก็ทำแบบดันทุลังเหมือนกันไอ้น่ะ
อืม
เอาเวลาพอสมควรแล้วก็ให้หลายๆคนโชคดีนะ บูชาอะไรไปก็อธิษฐานดีๆเดี๋ยวว่า
ครับ
ไปไหว้เจ้าแล้วเอามือเตรียมงูกล้วย
โอเคครับครับโชคดีมีความสุขครับอ่า
โชคดีทุกคนสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ